สวัสดีค่ะ ช่องคุณกอเพชรไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนะคะ วันนี้คุณกอเพชรจะไปส่งไม้เท้าให้กับสะพานบุญอีกรอบแล้วค่ะ ไปถามดูคันค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เป็นชุดที่สามของเดือนกันยายนนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นชุดสุดท้ายของเดือนนะครับ ชุดนี้ส่งไปที่ มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ ได้รับการติดต่อมาจากพี่สาวอีกท่านหนึ่ง แจ้งมาว่า มีพี่สะใภ้ เห็นผมแจกไม้เท้าก็เลยสอบถามมา อยากจะได้ไปแจกที่มัสยิดที่ มีนบุรีนะครับมีหลายแห่งเลยแจ้งว่ามีผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้ทาน ไม่ค่อยจะได้ควบคุมอาหารนะครับเพราะผมของหวานของมัน ก็ ส่วนมากจะน้ำหนักเยอะกัน ก็ทำให้เดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ ก็เลยอยากจะขอรับไม้เท้าไปแจกให้นะครับ
ค่ะ
ก็น่าชื่นชมมากครับน่าชื่นชมมาก ที่ท่านติดต่อมาก็ต้องขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ
ถือว่าเป็นการทำความดีร่วมกันนะครับ ไม่ได้เลือกว่าเป็น ศาสนาใดหรือว่าหรือว่าใดๆนะครับเราก็ แจกได้หมดนะครับ
ค่ะ
ทำความดีร่วมกันครับผม สำหรับวันนี้ก็ จะเริ่มติดตามกิจกรรมทำความดีของเรานะครับ ทางเพจ Facebook ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีทำความดีเพื่อสังคม เพจ Facebook ส่วนตัวนะครับกอเพชรธันทลักษณ์ช่อง
ค่ะ
YouTube
ค่ะ
ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีช่อง YouTube กอเพชรแล้วก็ TikTok กอเพชรนะครับ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เท่ากับหนึ่งบุญ แล้วก็จะจะได้กระจายความช่วยเหลือ
ครับ
ไปหลายๆที่นะคะทุกคน แล้วใครสนใจติดต่อมาเป็นสะพานบุญหรือว่า ผู้ช่วยสนับสนุนก็ได้นะคะ
ก็ขอเชิญเลยครับ
ได้ค่ะ งั้นวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ส่งใกล้หน่อยนะคะ ที่กรุงเทพที่มีนบุรีนะคะ
มีนบุรีครับส่งไปที่มัสยิด
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณที่ติดต่อมาครับ
ค่ะ
น่าชื่นใจมากๆเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ ติดต่อ ติดต่อกันมาเยอะๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปส่ง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เท่ากับหนึ่งบุญและหนึ่งกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็ไปมอไซค์เหมือนเดิม ต้องขับขี่ปลอดภัยด้วยนะคะ เราจะส่งแบบนี้กันตลอดเลยนะคะ อยู่ที่หน้าหมู่บ้านเราค่ะ ที่ส่ง เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ